ย จะมังนี่จะมัง กีทาตอหน้าตอหน้าให้กระดาษทำไง
บังดังจ้า
<laughs> เออแต่ตัวติงฮบติงไอ้หน่อย
ใจ เลย
Du musst doch das selber auch das ganze Geld ausgeben.
เออถ้าตะวะแม่ยายเนี่ย <laughs> แม่ยาย <laughs> เอ้ารถตะเอียงไม่เกินรถเองเอง
กินลวดแดง
โอกิมรถ
ย่า ย่า เล่ ปรับเราก็เฮอ
เห็ด โอ้เห็ดมันน่ากินว่าเอาไปแกงอะไรดีเห็ด
โอ้ยหมูอีกคนเลย
เสย
ต้มยำ
ขนมจีน ปลาตังโกแอปเปิ้ล นี่นม นมอันนี้เจเจสีนมเอ้ยนี่นมชันเลยนมเอ้ยเจ วุ้นเม่นตี
เออวุ้น
เออนี่จ้ะสีบ้าน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปช้อปปิ้งอีกแล้วนะคะ ช้อปปิ้ง ไปซื้อเครื่องซักผ้า ผ้าทิ้งไว้ในบ้านอ่ะเนาะเพื่อนๆ ทิ้งไว้ในบ้านแล้วกลับมาต้องซักใหม่หมด ทีนี้เครื่องซักผ้ามัน ไม่ซ่อมมาวันนั้น ไม่รู้ว่าช่างเขาไม่รู้จักซ่อมหรือเปล่า แต่ก็มันเก่าแล้วเนาะ เออ ก็เลยของบ้านพ่อยายก็มีสองเครื่องอ่ะ ซื้อใหม่เมื่อปีที่แล้วไอ อัตโนมัติกับที่ว่าเปิดฝาน่ะ เออ ก็มีอยู่สองเครื่อง แต่ยายขี้เกียจขนไปขนไว้ แบบว่าจะมาซักที่บ้านพ่อยายนะ แต่พูดถึงถ้าเป็นเมืองไทยเราไอ้เครื่องของยายนั้นเขาก็เอาไปซ่อมอีกแล้วแหละ แต่ยาย ขี้เกียจเนาะ แต่พ่อยายก็ไม่ทิ้งหรอกคอยดูนะ เอาไว้ก็ เดี๋ยวแกก็เอาไปซ่อม แต่แกมีสองเครื่องแล้ว เหมือนไมโครเวฟของยายก็ พ่อยายชอบเก็บสะสมของเก่า <laughs> ปีที่แล้วก็ไมโครเวฟเสียก็ซื้อมา แกก็เอาไปไว้ <laughs> เออ ไอ้ที่ไอ้เก้าอี้นั่งแฟนยายซื้อมาใหม่ก็เก่า แกก็เก็บไปไว้ <laughs> เนาะอืม เนี่ยพับยังไม่รู้เลยว่าจะเอาแบบไหนเนี่ยไปดูกันเนาะ วันนี้เอารถเอารถพ่อยายไป เพราะว่ารถยายไป ใส่เครื่องซักผ้าไม่ได้ ก็เลยเอารถปิกอัพไป เอารถยายไปไอ้เครื่องซักผ้าของยายนั้นมันใส่ได้อยู่ข้างหลัง แต่ว่าอันนี้เรายังไม่รู้ว่าจะซื้อเอาแบบไหนเนาะ ก็เลยเอาปิกอัพไปดีกว่า
Das ist ein schöner Anblick.
เออเนี่ยตรงนี้สวย น้ำเขื่อน
Ja, hier.
อืม
Bude und Zeug und...
ดูน้ำ
Ah!
โอ้ สวนปาล์ม ถึงแล้วขุขันธ์นะคะ อำเภอขุขันธ์ อยู่แถวไหนเนาะ ยายไม่อยากซื้อเลยในโลตัสนะเดี๋ยวหาดูในร้านไฟฟ้าแถวนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไปดูก่อนเนอะ ไปดูดูร้านนี้ก่อนนะคะ นี่ร้านนี้ ไปดูร้านนี้
Hier reingehen.
ย่า ช่างมา
เดินดูก่อนก็ได้ค่ะฝั่งนู้นด้วยค่ะ
viertausend, das ist aber kein Automat, oder?
นี่เนี่ยนี่เอาตรงเอามา vorher Automatik แอล
ไอแอล
จี เอากูดหน้ามือได้ แอลจี
Ja?
L
L G ist okay.
อืม
แอล จี ที่มอเตอร์มันแรงกว่าอย่างอื่นๆนะ
อืมฮึ
แต่ว่าซัม ซุง
Und wir haben jede Menge da, aber gut oder nicht gut.
อืม Weiß nicht.
แล้วหนูก็ไปดู
อืม
ตู้แช่ให้บ้าน ไทยพัฒนาก่อน
อ๋อโอเค
จ้าแล้วก็ กว่าพี่จะซื้อของซื้ออะไรโลตัสเสร็จก็น่าจะกลับไปแล้วก็ประมาณพอดีกันนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ บ้านไพรพัฒนาเขาซื้อ Was ist das hier? <laughs> Verkaufen hier geht das Bühne for Singer. Nee, verkaufen.
Kleidung.
<laughs>
Hm.
Modell นะ
Hm.
มาโลตัสซื้อแล้วเด้อเอ่อไอ้นั่นน่ะ โอ้ยดีใจเห็น
Uh,
เห็นราคาหกพันกว่าบาท
da drüben, glaube ich. Da drüben, glaube ich, Platz.
โอ้ลืมถ่ายคลิปให้ดู เมื่อกี้มันมีของไอ้นั่น เอ่อสิบเจ็ดกิโลแปดพันกว่าบาท แต่ว่ามันใหญ่
Auch zu weit weg, oder?
แล้วก็อีกอันที่ยายซื้อสิบกิโลเอ่อหกพันห้าที่ยายซื้อเมื่อกี้ ดีใจได้ของถูก <laughs> ตั้งใจไว้ โอ้ยวันนี้หมื่นกว่าบาทแน่ เครื่องซักผ้าหมื่นกว่าบาทแน่ เออ ตั้งใจคิดว่านะ ผลสุดท้าย ไปเห็นว่าจะดูหลายๆร้าน ผลสุดท้ายไปเห็นร้านนั้นรีบซื้อเลย นี่แวะมาโลตัส เดี๋ยวจะไปดูอีกร้านหนึ่งนะเนี่ย ซื้อแล้วแต่อยากดูอยากเห็นราคามันเพื่อนๆ โอ้ยยายยายอยากได้อีกเครื่องนั้นของ แอล จี แอล จี แอล จี สิบเจ็ดกิโล อ่า แปดพันห้า แต่มันใหญ่ สิบเจ็ดกิโลน่ะ ยายยังลังเล สิบเจ็ดกิโลกับของ เอ่อ ซัมซุงที่ยายซื้อน่ะ เอ่อ สิบกิโล สิบกิโล เอ่อ หกพันห้า อืม ของยายที่ยายใช้อยู่ เจ็ดกิโลครึ่งเอง มา
Mal probiert woanders.
มาโลตัสนะคะ
Schauen wir mal Waschmaschinen.
ยายาชามอน
vierundzwanzig.
เดี๋ยวดูเครื่องซักผ้าก่อนซื้อแล้วนะแต่อยากเห็นว่าราคาเท่าไหร่ อยู่นี่ นี่มาแล้วค่ะนี่อันนี้อันนี้ ของเราเนี่ยเหมือนของเราเลยราคาเท่ากันนี่ของเราเขาให้เอาไปให้ถึงบ้านเลยแล้วก็ แล้วก็ ไอ้นั่นให้ด้วยเนี่ยเราซื้อตัวนี้ไปไม่อยากได้ตัวใหญ่เนาะมัน เรามาอยู่แค่แป๊บเดียวเลยไม่เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่บ้านยายพรมีแล้ว เนาะ แวะตลาดแป๊บนึงเพื่อนๆ นี่มาแวะตลาดสด ซื้อปลาดุก วันนั้นไม่ได้ปลาดุก ไม่มีมะเขือเลยจะซื้อมะเขือ ต้องกินเพียบ กลับแล้วเพื่อนๆว่าจะแวะไปดู โถส้วมหน่อยพอดีพอดีลูกชายยายสั่งอะไหล่มาแล้ว แต่ว่าไม่มั่นใจว่าใส่ได้หรือเปล่าว่าแวะไปดูคนสุดท้ายโอ้ ดูเอารถพ่อเอารถพ่อยายมาว่าไปขนเครื่องซักผ้าคนสุดท้ายร้านเขาเอาไปส่งให้โอ้ดีจังเลยเราไม่ได้ซื้อในห้างเนาะเราซื้อในร้าน ทีนี้ ก็ซื้อเสร็จก็ไปแวะไปโลตัสซื้อของในโลตัส กลับมาดีนะกลับมาว่าจะแวะไปแบงค์หน่อย ไปธนาคารอะนะ พอดีมันยังไม่ถึงวันเดือนหน้าถึงวันครบกำหนด ก็เลย กลับแม่กลับมาเขาโทรว่าเขาโทรมาว่า ไอ้ร้านขายเครื่องซักผ้านะเขาโทรว่าอยู่ไหนแล้วเขาไปส่งลูกค้าใกล้จะถึงบ้านยายแล้วก็เลย รีบกลับ อืม รีบกลับว่า
Hä?
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาส่งเขาส่งให้เขาก็ต่อน้ำต่ออะไรให้เรียบร้อยเออดีเหมือนกันเนาะ
Papa.
เดี๋ยวจะได้ถามเขาอีกเหมือนซื้อโทรศัพท์ถามเขาว่าใช้ยังไงยังไง <laughs> ใช้ไม่เป็นเนาะใหม่ใหม่อีกก็ต้อง ใหม่อีกก็ต้องเอ่อเรียนรู้ใหม่อีก เกือบจะเอาอันสิบเจ็ดกิโลแล้วสิบเจ็ดกิโลก็แปดพันกว่าบาทเองเพื่อนๆ แต่มันใหญ่โพดอันนี้สิบกิโลของยายเจ็ดกิโลครึ่งเอง กลับแล้วเพื่อนๆรีบวันนี้ <laughs> นี่สายเชิญสุรักฮอยเดอร์
Bitte?
ตอนแรกคิดว่าโอ้ เครื่องซักผ้าหมื่นกว่าบาทโอ้โชคดีไป หกพันห้าแต่แต่อันโน้นอันนี้มั่งก็หมดไปก็ เกือบเกือบหมื่นแหละวันนี้เนาะ เอารถเอารถพ่อยายมาว่าจะเอาใส่คนสุดท้าย <laughs> เขาไปส่งส่งฟรีด้วยเออดีจังเลย นะคะได้มาทำการเออซื้อในร้านอย่างนี้ดีเพื่อนๆเขามาติดตั้งมาทำอะไรให้เรียบร้อยอืมถ้าเราซื้อในห้างต้องมาทำเองอันนี้ดีเนาะ ก็ทำให้เรียบร้อยเพื่อนๆนี่ ป่ะทีนี้ไปทำกับข้าวให้พี่หมื่น